สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆให้คันนะครับ อันนี้เป็นรถรีโวนะครับรุ่น Z Edition นะครับปีนี้ปี 2019 นะฮะ อันนี้รถยังป้ายแดงอยู่นะครับ ก็เข้ามาที่ร้านคาร์ไบนี่จัดครบชุดเลยนะฮะ ในสไตล์เอ่อดำแดงนะครับ แต่ดำแดงของคาร์ไบนี่จะแตกต่างจากข้างนอกนิดนึง เราทำเป็นแนว VIP ก็คือมีตะข่ายตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอ่อถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็มีอะไรบ้าง มีหุ้มเบาะข้างหน้านี่ อันนี้คืองานแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ นี่ลายปักผีเสื้อนะครับ นี่นะฮะอ่าเป็นรูปตะข่ายนี่นะฮะ นี่คือหุ้มเบาะข้างหน้าแบบสวมนะฮะ เราใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ ด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา หนังประกบลามิเนตนะครับนี่ลามิเนตด้วยเออฟองน้ำ5มิลแล้วก็ผ้าทีคอร์ดใช้กันทนๆนะครับนี่คือเอ่อหนังของคาร์ไบโปรดักนะครับที่ทำเป็นชุดสวม มาเบาะแคปนี่เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ ที่เห็นนี่คือเบาะแคปฟองน้ำฉีดนะฮะสดอยู่ข้างในเป็นฟองน้ำที่ทำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์ที่ทำเหมือนที่ทำเบาะด้านหน้านะครับ ข้างในมีโครงเหล็กนะฮะแล้วก็ล็อกน็อตด้านล่างนะครับอ่าซ้ายขวา แล้วก็เอ่อเอ่อตัวนั่งเนี่ยนะครับก็แยกเป็นสองส่วนนะครับ เป็นฟองน้ำฉีดทั้งคู่พอเราเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเราทำนี่ให้มันเชิดขึ้นนะฮะให้เหมือนกับเบาะด้านหน้า ต้องการทำให้นั่งสบายนี่นะครับ เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ฟองน้ำฉีดนี่ใช้กันเป็นสิบสิบปีเลยนะฮะอายุการใช้งานนี่ยาวนานเหมือนกับเบาะหน้ารถเลยนะครับ แล้วก็มาปูพื้น 5D อันนี้สีแดงนะฮะลายปักผีเสื้อเหมือนกันนะครับ นี่งานเรียบร้อยนะครับ ผมถ่ายให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าข้างล่างนี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ด้านหน้าอ่าด้านคนขับนะจะมีพลาสติกนะครับ นี่ข้อนี่พลาสติกนะฮะเพราะว่ากันสึกนะฮะเวลาส้นเท้าโดนนะซ้ายขวาคือนี่พลาสติกนะฮะสำหรับรถรีโวนี่เราก็จะมีล็อก ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ เราจะทำตรงรุ่นนะครับ มีหมุดทองเหลือง แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกสอดนะฮะกันเอ่อเอ่อเอ่อกันเพื่อไม่ให้มันกระดกขึ้นมานะครับ ชอบสีไหนเราผิดได้ทุกสีเพราะเราเป็นโรงงานโดยตรงนะครับ บริการรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะเข้ามาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับ หรือโทรมาคุยกันก่อนได้ที่ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ